สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นความรู้ที่เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่มโนขึ้นมาเองนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปในช่องกระผมนะครับ รับรองได้ว่า ได้ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติม แน่นอนครับ ก็เช่นเคยกับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญ ที่มีรูปช้างบนเหรียญนะครับ แล้วก็ หันหน้าไปทางซ้ายมือนะครับสำหรับ รูปช้างนะครับ จะมีรูปช้าง อยู่บนด้านหลังเหรียญนะครับ แน่นอนครับ เหรียญที่ผมจะมาให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ที่มีรูปช้างนะครับหันหน้าไปทางซ้ายมือนะครับ บนหลังเหรียญนะครับ จะมีราคาแพงถึงเหรียญละ1 ล้านบาทเลยนะครับ หรืออาจจะแพงกว่านั้นนะครับ แต่ว่า1 ล้านบาทนั้น มีแน่นอนนะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญที่มีรูปช้างนะครับ แล้วก็ หันหน้าไปทางซ้ายมือนะครับ บนหลังเหรียญนะครับ เพื่อนๆก็จะคิดว่า เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งมีรูปช้างนะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีรูปช้างอยู่บนหลังเหรียญนะครับ แล้วก็ มีช้างที่หันหน้าไปทางซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ที่ได้พบเจอ บ่อยหรือว่าอาจจะมีอยู่ภายในบ้าน แบบเหรียญรุ่นนี้นะครับ แน่นอนครับยังไม่มีราคาแน่นอนนะครับ เพราะถือว่ายังเป็นเหรียญที่ยังหาง่ายอยู่นะครับ ส่วนเหรียญที่มีรูปช้างบนเหรียญ ทางด้านหลังเหรียญแล้วก็หันหน้าไปทางซ้ายมือนั้น เป็นแบบไหนนะครับ ถึงจะได้มีราคาถึงเหรียญละ1 ล้านบาทนะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ด้านหลังของเหรียญนั้น มีรูปช้างนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางซ้ายมือนะครับ นั่นก็คือเหรียญปราบฮ่อนะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นั้นเป็นเหรียญที่มีราคามากเลยนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ว่ากัน1 ล้านบาทนั้นมีแน่นอนนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น ด้วยซ้ำนะครับ อาจจะ3 ล้าน 4 ล้านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยด้วยนะครับ แล้วก็ คนซื้อและคนขายนั้นจะตกลงกันด้วยนะครับ แต่ว่า1 ล้านบาทนั้นมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีของปลอมเยอะมากเลยนะครับ เป็นเหรียญปราบฮ่อนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ส่วนรายละเอียดของเหรียญนั้นผมก็จะไม่บรรยายไปนะครับ คลิปยาวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนั้นชมตามภาพเลยนะครับ ถ้าว่ามีเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นของแท้นะครับ ราคา1 ล้านบาทขึ้นเลยนะครับ